ดิฉันนางสาวทักษพร รักอยู่ นิติกรชำนาญการพิเศษ กองการพัสดุภาครัฐ กรมบัญชีกลาง วันนี้นะคะจะมาพูดถึงหัวข้อการจ้างที่ปรึกษา ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ กำหนดนิยามคำว่างานจ้างที่ปรึกษา หมายความว่า งานจ้างบริการจากบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคล เพื่อเป็นผู้ให้คำปรึกษา หรือแนะนำแก่หน่วยงานของรัฐนะคะ ทั้งในด้านวิศวกรรม สถาปัตยกรรม ผังเมือง กฎหมาย การเงิน การคลัง และงานวิชาการในด้านอื่นๆนะคะ ซึ่งในงานจ้างที่ปรึกษาตามพระราชบัญญัตินะคะกำหนดว่าที่ปรึกษาที่จะเข้าร่วมการเสนองานกับหน่วยงานของรัฐ ต้องเป็นที่ปรึกษาที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับศูนย์ข้อมูลที่ปรึกษากระทรวงการคลัง เว้นแต่นะคะจะมีหนังสือรับรองจากศูนย์ข้อมูล ว่าไม่มีที่ปรึกษาเป็นผู้ให้บริการในงานนั้น หรือเป็นงานจ้างที่ปรึกษาของหน่วยงานของรัฐในต่างประเทศ ในงานจ้างที่ปรึกษาบัญญัติไว้ในหมวดที่ เจ็ด ของพระราชบัญญัติ ซึ่งกำหนดไว้ด้วยกันสามวิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่งคือประกาศเชิญชวนทั่วไป ใช้กับกรณีการจ้างที่ปรึกษาทั่วไปที่มีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขที่กำหนด ให้ยื่นข้อเสนอ กับวิธีคัดเลือก วิธีคัดเลือกเป็นการเชิญชวนเฉพาะที่ปรึกษาที่มีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนด ซึ่งต้องไม่น้อยกว่าสามรายให้ยื่นข้อเสนอ แต่ในกรณีที่ที่ปรึกษานั้นมีน้อยกว่าสามรายนะคะ ก็จะมียกเว้นเอาไว้ว่าถ้าในกรณีที่มีที่ปรึกษามีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดไว้น้อยกว่าสามราย ก็สามารถที่จะใช้วิธีคัดเลือกได้ วิธีที่สามคือวิธีเฉพาะเจาะจง วิธีเฉพาะเจาะจงเนี่ยใช้นะคะกรณีที่เชิญชวนเฉพาะที่ปรึกษาที่มีคุณสมบัติตรงตามที่กำหนดรายใดใดหนึ่งเพื่อให้เข้ายื่นข้อเสนอ หรือเข้ามาเจรจาต่อรองราคาโดยตรง ต่อไปมาพูดถึงในเรื่องของวิธีการจ้างที่ปรึกษา ซึ่งในงานจ้างที่ปรึกษาโดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปเนี่ย เราใช้กับงานที่ไม่ซับซ้อนนะคะ หรืองานที่มีลักษณะที่เป็นงานประจำของหน่วยงานของรัฐ หรืองานที่มีมาตรฐานตามหลักวิชาชีพ นะคะ และต้องประกอบไปด้วยว่าและต้องมีที่ปรึกษาซึ่งสามารถทำงานนั้นได้เป็นการทั่วไปค่ะ วิธีต่อไปเป็นเงื่อนไขในการเลือกใช้นะคะ คือวิธีคัดเลือก ในงานจ้างที่ปรึกษาวิธีวิธีคัดเลือก ไปดูข้อกำหนดในเงื่อนไขก่อนว่าถ้าเข้าข้อวงเล็บกอไก่นะคะ คือใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้วนะคะ ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอหรือข้อเสนอนั้นไม่ได้รับการคัดเลือก หรืออีกเงื่อนไขหนึ่งที่จะเลือกใช้วิธีคัดเลือกได้ คือเป็นกรณีขอไข่ เป็นงานที่ซับซ้อนนะคะ ซับซ้อนมาก หรือที่มี เทคนิคเฉพาะไม่เหมาะสมที่จะใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไป เงื่อนไขต่อไปไปดูข้อคอควายนะคะ คอควายเป็นงานจ้างที่ปรึกษาในงานนั้นเป็นงานที่มีที่ปรึกษาจำนวนจำกัด และวิธีต่อไปที่จะเลือกใช้ถ้าในอนาคตมีกำหนดไว้ในกฎกระทรวงกำหนดวิธีอื่นที่จะใช้วิธีคัดเลือกได้ ถ้ามีกำหนดในกฎกระทรวงแล้วก็สามารถเลือกใช้วิธีนั้นเป็นวิธีคัดเลือกได้นะคะ ต่อไปวิธีเฉพาะเจาะจงค่ะ ในวิธีการจ้างที่ปรึกษาวิธีเฉพาะเจาะจงกำหนดเงื่อนไขเอาไว้นะคะ เงื่อนไขแรกในข้อกอไก่ใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปแล้ว และใช้วิธีคัดเลือกแล้วนะคะ ปรากฏว่าไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอ หรือข้อเสนอนั้นเนี่ยไม่ได้รับการคัดเลือกก็มาใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้ หรือในกรณีที่เลือกใช้วิธีคัดเลือกแล้ว แต่ไม่มีผู้ยื่นข้อเสนอ หรือข้อเสนอนั้นไม่ได้รับการคัดเลือก อันนี้ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่จะสามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้นะคะ เงื่อนไขต่อไปที่จะใช้วิธีเฉพาะเจาะจง คือข้อขอไข่นะคะ ในงานจ้างที่ปรึกษาที่มีวงเงินนะคะ ค่าจ้างครั้งหนึ่งไม่เกินที่กำหนดในกฎกระทรวง ณ ปัจจุบันนี้กำหนดไว้ไม่เกิน ห้าแสน บาท ก็สามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้ ข้อต่อไปคือข้อคอควาย เป็นงานที่จำเป็นต้องใช้ที่ปรึกษารายเดิม ต่อจากงานที่ได้ทำไว้ เนื่องจากเหตุผลทางเทคนิค ซึ่งกรณีนี้ก็ต้องตอบได้ว่าทำไมถึงต้องจ้างรายเดิม เพราะมีเหตุผลทางเทคนิคที่จำเป็นต้องจ้างรายเดิมอย่างไร ถ้าเข้าเงื่อนไขแล้วก็สามารถใช้กรณีข้อคอควายได้นะคะ ต่อไปเป็นเงื่อนไขข้ององูนะคะ เป็นงานที่มีที่ปรึกษาในงานที่จะจ้างนั้นมีจำนวนจำกัด และมีวงเงินค่าจ้างครั้งหนึ่งไม่เกินที่กำหนดในกฎกระทรวง ปัจจุบันคือไม่เกิน ห้า ล้านบาท เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นงานจ้างที่ปรึกษาที่มีจำนวนจำกัดและวงเงินไม่เกิน ห้า ล้านบาท หน่วยงานสามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงข้อวงเล็บงองูได้นะคะ กรณีต่อไปเป็นกรณีที่จะใช้วิธีเฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าเป็นงานที่มีที่ปรึกษานั้นในงานจ้างเพียงรายเดียว ถ้ามีรายเดียวก็สามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้ หรือเป็นงานที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ และหากล่าช้าจะเสียหายแก่หน่วยงานของรัฐ หรือความมั่นคงของชาติ ในกรณีนี้ถ้านะคะเข้าเงื่อนไขนะคะที่เร่งด่วนนะคะ เร่งด่วนแล้วจะอาจจะเสียหายหรือเกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ ถ้าเข้าเงื่อนไขนี้ก็สามารถใช้วิธีเฉพาะเจาะจงได้ สำหรับข้อชอช้าง ข้อชอช้างคือกรณีอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ณ ปัจจุบันนะคะ ข้อชอช้างเนี่ยนะคะจะไปผูกโยงอยู่กับมาตรา เจ็ดสิบห้า นะคะ ออกเป็นกฎกระทรวง ในเรื่องของพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมสนับสนุนนะคะ อันนี้เราก็จะใส่อาศัยอำนาจตามข้อชอช้างเพื่อกำหนดพัสดุที่ต้องการสนับสนุนประเภทของที่ปรึกษาเอาไว้ในกฎกระทรวง เรามาดูเกณฑ์การพิจารณา นะคะ คัดเลือกข้อเสนอวิธีการจ้างที่ปรึกษา ซึ่งเกณฑ์ในการพิจารณากำหนดไว้ในมาตรา เจ็ดสิบห้า นะคะ ซึ่งกำหนดว่าในการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอเนี่ยนะคะ ให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการโดยคำนึงถึงความคุ้มค่า และวัตถุประสงค์ของงานจ้างที่ปรึกษาเป็นสำคัญ โดยให้พิจารณาเกณฑ์คุณภาพนะคะ ประกอบด้วยดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง ดูผลงานและประสบการณ์ของที่ปรึกษาค่ะ สอง คือดูวิธีการบริหารและวิธีการปฏิบัติงานนะคะ สาม คือดูจำนวนบุคลากรที่ร่วมงาน สี่ คือดูประเภทของที่ปรึกษาที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน ห้า ดูข้อเสนอทางด้านการเงิน หก คือดูเกณฑ์อื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ซึ่งนะคะในกรณีเกณฑ์ด้านคุณภาพนี้หน่วยงานอาจเลือกเกณฑ์ใดเกณฑ์หนึ่งหรือหลายเกณฑ์เข้ามาเป็นเกณฑ์คุณภาพได้ แต่ทั้งนี้เนี่ยการพิจารณาเกณฑ์เนี่ยต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าและวัตถุประสงค์ของงานจ้างที่ปรึกษาเป็นสำคัญ เมื่อสักครู่ที่ได้กล่าวไปคือพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุน และการกำหนดวิธีการจ้างพัสดุโดยวิธีคัดเลือกและวิธีเฉพาะเจาะจง กรณีนี้นะคะ ในกฎกระทรวงดังกล่าวได้กำหนดพัสดุที่ส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาหรือการให้บริการทางการศึกษา ซึ่งอยู่ในหมวดที่สี่นะคะ พัสดุ ส่งเสริมการวิจัยและการพัฒนาในการให้บริการทางการศึกษา ซึ่งเราก็ส่งเสริมเอาไว้นะคะ ในงานด้านวิชาการและงานวิจัย จะมีหน่วยงานที่ณปัจจุบันเราส่งเสริมนะคะ ก็จะมีสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ มหาวิทยาลัยของรัฐทุกแห่ง สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ มูลนิธิพัฒนาประสิทธิภาพในราชการ โดยสถาบันที่ปรึกษาเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพในราชการ และสถาบันพระปกเกล้า ซึ่งสถาบันพวกนี้ถ้าหน่วยงานของรัฐจะจ้างสามารถนะคะจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง หรือหากหน่วยงานของรัฐไม่ประสงค์ที่จะจ้างโดยวิธีเฉพาะเจาะจง หน่วยงานของรัฐจะใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปหรือวิธีคัดเลือกก็ได้ สำหรับการจ้างมหาวิทยาลัยของรัฐในกฎกระทรวงนะคะกำหนดว่า ให้หน่วยงานของรัฐจัดจ้างในขอบเขตสาขาที่จัดให้มีการเรียนการสอนภายในมหาวิทยาลัยนั้นๆนะคะ และดำเนินการโดยบุคลากรของมหาวิทยาลัย และการให้บริการของมหาวิทยาลัยเนี่ยจะต้องไม่กระทบต่อการเรียนการสอนนะคะงานวิจัยหรือการปฏิบัติหน้าที่อื่นๆโดยปกติของข้าราชการคณาจารย์นักศึกษาบุคลากรทางการศึกษา ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคะหน่วยงานของรัฐนะคะสามารถเลือกที่จะใช้วิธีเฉพาะเจาะจงโดยอาศัยกฎกระทรวงกำหนดพัสดุที่รัฐต้องการส่งเสริมหรือสนับสนุนนะคะในหมวดสี่ได้นะคะต่อไปนะคะเป็นมาตราเจ็ดสิบหกเนี่ยกำหนดในเรื่องของเกณฑ์การให้น้ำหนักนะคะซึ่งในมาตราเจ็ดสิบหกเนี่ยนะคะจะกำหนดให้ใช้ไว้สองวิธีให้ใช้โดยวิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปหรือใช้โดยวิธีคัดเลือกนะคะนอกจากที่หน่วยงานเนี่ยจะต้องพิจารณาเกณฑ์คุณภาพตามมาตราเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะถ้าใช้วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปหรือวิธีคัดเลือกหน่วยงานต้องพิจารณาในการพิจารณาให้น้ำหนักนะคะในเกณฑ์ดังต่อไปนี้ด้วยนะคะกรณีแรกเป็นงานจ้างที่ปรึกษาเนี่ยเพื่อดำเนินการประจำนะคะงานที่มีมาตรฐานเชิงคุณภาพตามหลักวิชาชีพอยู่แล้วหรืองานที่ไม่ซับซ้อนนะคะถ้าเป็นลักษณะงานแบบนี้ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยคัดเลือกผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านเกณฑ์คุณภาพแล้วนะคะต้องผ่านเกณฑ์คุณภาพแล้วนะคะแล้วมาพิจารณาคัดเลือกจากรายที่เสนอราคาต่ำสุด สำหรับกรณีต่อไปถ้าเป็นกรณีงานจ้างที่ปรึกษาที่นะคะเป็นไปตามมาตรฐานของหน่วยงานของรัฐหรืองานที่ซับซ้อน ให้หน่วยงานของรัฐนะคะคัดเลือกผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านเกณฑ์คุณภาพแล้วและคัดเลือกรายที่ได้คะแนนรวมด้านคุณภาพและด้านราคามากที่สุดกรณีต่อไปค่ะเป็นกรณีงานจ้างที่ปรึกษาที่นะคะมีความซับซ้อนมาก ถ้าเป็นงานที่มีความซับซ้อนมากให้หน่วยงานของรัฐ คัดเลือกผู้ยื่นข้อเสนอที่ผ่านเกณฑ์คุณภาพแล้วนะคะและได้คัดเลือกรายที่ได้คะแนนคุณภาพมากที่สุดนะคะอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าประเภทงานไหนที่หน่วยงานนะคะจะเลือกใช้แล้วก็มาดูวิธีการการให้น้ำหนักว่าจะใช้เกณฑ์อะไรในการให้น้ำหนักนะคะ ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศอสองห้าหกศูนย์ จะกำหนดวิธีการจ้างที่ปรึกษาเอาไว้นะคะ โดยในขั้นตอนของการจ้างที่ปรึกษาจะมีลักษณะเหมือนเช่นกับการซื้อจ้างนะคะคือจะเริ่มต้นด้วยการจัดทำแผน ประกาศเผยแพร่แผนนะคะทำรายงานขอจ้าง ดำเนินการจัดจ้างก็เลือกใช้ว่าจะใช้วิธีอะไรในสามวิธีก็คือได้แก่วิธีประกาศเชิญชวนทั่วไปวิธีคัดเลือกหรือวิธีเฉพาะเจาะจง เมื่อดำเนินการจัดหาแล้วนะคะมีขั้นตอนในการขออนุมัติสั่งจ้าง ก็ดูวงเงินว่าเป็นวงเงินตามอำนาจของใครนะคะจากนั้นเป็นเรื่องของการทำสัญญาและสุดท้ายคือการตรวจรับพัสดุ มาดูในเรื่องของการจัดทำแผนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ ซึ่งแผนการจัดซื้อจัดจ้างนี้มาใช้กับในเรื่องของแผนการจัดจ้างที่ปรึกษาด้วย ต้องประกอบไปด้วยชื่อโครงการที่จะจัดจ้างนะคะ วงเงินที่จะจัดจ้างโดยประมาณ ระยะเวลาที่คาดว่าจะจัดจ้างนะคะ ซึ่งแผนในการจัด จัดจ้างที่ปรึกษาประจำปีนะคะ จะต้องเผยแพร่นะคะ เผยแพร่ในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง และของหน่วยงานของรัฐ และปิดประกาศโดยเปิดเผยณสถานที่ปิดประกาศของหน่วยงานของรัฐนั้นด้วยนะคะ ผลนะคะหากไม่ได้ประกาศเผยแพร่แผนโครงการใดในระบบเครือข่ายสารสนเทศของกรมบัญชีกลาง จะทำให้หน่วยงานไม่สามารถดำเนินการจัดจ้างที่ปรึกษาในโครงการนั้นได้ มีการทำแผนแล้วมีข้อยกเว้นนะคะ ข้อยกเว้นเนี่ยจะกำหนดเอาไว้นะคะ ในส่วนของงานจ้างที่ปรึกษานะคะ ถ้าเป็นงานจ้างที่ปรึกษาที่มีวงเงินตามที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง คือวงเงินไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือเป็นการจ้างที่ปรึกษาที่มีความจำเป็นเร่งด่วน หรือที่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติ ถ้าเป็นสองกรณีนี้จะอยู่ในข้อยกเว้นที่หน่วยงานไม่ต้องประกาศเผยแพร่แผนนะคะ ในกรณีที่จำเป็นต้องมีการทำแผนแล้วนะคะ แล้วถ้าเกิดต้องมีการเปลี่ยนแปลงแผนในการจ้างที่ปรึกษาประจำปีนะคะ ในระเบียบก็กำหนดว่าถ้าจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงแผนจัดจ้างประจำปี ก็ให้เจ้าหน้าที่จัดทำรายงานพร้อมสรุปเหตุผลที่จะขอเปลี่ยนแปลง เสนอไปยังหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเพื่อขอความเห็นชอบ และเมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการจัดจ้างในแต่ละครั้งนะคะ ในแต่ละโครงการก็ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยจัดให้มีการจัดทำบันทึกรายการผลการพิจารณา รายละเอียดวิธีการและขั้นตอนในการจัดจ้าง พร้อมทั้งเอกสารหลักฐานประกอบ ซึ่งในกระบวนการนี้ก็หน่วยงานก็ต้องทำนะคะ กระบวนการจัดจ้าง ตามระเบียบกระทรวงการคลังนะคะ ได้กำหนดขั้นตอนในเรื่องของการจ้างที่ปรึกษา โดยในทุกวิธี เริ่มต้นเลยจะต้องมีการจัดทำร่างขอบเขตของงานจ้างที่ปรึกษา ในการจัดทำร่างก็ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ แต่งตั้งนะคะ คณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งนะคะ หรือจะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยจัดทำร่างขอบเขตของงานจ้างที่ปรึกษา รวมทั้งนะคะต้องกำหนดหลักเกณฑ์การพิจารณาการคัดเลือกข้อเสนอด้วย สำหรับในกรณีที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาคณะหนึ่งนะคะ องค์ประกอบระยะเวลาในการพิจารณาและการประชุมเนี่ยก็ให้เป็นไปตามที่หัวหน้าหน่วยงานของรัฐกำหนดตามความเหมาะสม เมื่อจัดทำร่างขอบเขตงานแล้วนะคะ ก็มาดูขั้นตอนต่อไป คือการจัดทำรายงานขอจ้างที่ปรึกษา ซึ่งคนที่จัดทำรายงานก็คือเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่จัดทำรายงานขอจ้างที่ปรึกษาเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐ โดยผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่ การแต่งตั้งคณะกรรมการก็ให้หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานจ้างที่ปรึกษาขึ้นนะคะ เพื่อปฏิบัติการตามระเบียบนี้พร้อมกับกำหนดระยะเวลาในการพิจารณาของคณะกรรมการ มาดูหัวข้อในรายงานขอจ้างที่ปรึกษานะคะ หัวข้อในรายงานขอจ้างที่ต้องเสนอหัวหน้าหน่วยงานของรัฐโดยผ่านหัวหน้าเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะประกอบไปด้วย เหตุผลและความจำเป็นที่ต้องจ้างที่ปรึกษา ขอบเขตงานจ้างที่ปรึกษา คุณสมบัติของที่ปรึกษาที่จะจ้าง